สนับสนุนรายการโดยแป้งดีเศรษฐีโชคแป้งค้าขายดีมีโชคลาภแป้งเสริมพลังทางบวกค่ะสวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 11 นะคะ พฤษภาคม 2566 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสดสีส้มนั่นเองค่ะเป็นประจำทุกวันนะคะพี่น้องจ๋าเนาะนำแนวทางดีๆที่ไพ่เขาชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะพี่น้องขาเข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะกดติดตามหน่อยจ้ะแล้วก็พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงโชคลาภการเงินนะคะเร็วๆนี้หรือประจำงวดที่ 16 พฤษภาคมนะคะเชิญทัก ID ไลน์นะคะเที่ยวนี้เบลล่าแถมฟรีนะคะภาพพักหน้าจอเสริมดวงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะฉะนั้นแล้วนะจองด่วนเลยนะคะโอนจองได้เลยนะคะพี่น้องค่ะเนาะโอนจองได้เลยหมดเขตนะคะ สิ้นเดือนนี้หมดเขตสิ้นเดือนนี้นะคะเบลล่าบอกมาแบบนั้นค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ก็มีคนสั่งจองมาบ้างแล้วเบลล่าก็เริ่มทำภาพพักหน้าจอนะคะเสริมนะคะพลังทางบวกให้กับพี่น้องแล้วนะคะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลาในวันพรุ่งนี้เรามาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะมาดูนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ก่อนค่ะสำหรับ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะคะไพ่ตัวตนขึ้น8ดาบนะคะดูว่าจะอึดอัดนะคะกดดันตัวเองนะคะแล้วก็ติดดาบทั้ง8ดาบเลยอันนี้น่าจะในลักษณะของการที่พี่น้องวันอาทิตย์นะคะกังวลหรือไม่ก็ตึงเครียดนะคะหาทางออกไม่ได้เรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะขึ้นพระฤาษีนะคะไพ่ก็บอกว่าพี่น้องจะมีทางออกทางสว่างนะเห็นไหมถึงแม้ว่าจะเป็นทางออกแค่นะคะเห็นลางๆนะคะเห็นแสงอ่อนๆก็ตามเนาะจากตะเกียงของพระฤาษียังไงแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ถ้ามีปัญหาอยู่ก็สามารถแก้ไขได้นะคะแน่นอนเลยนะอย่าได้กังวลและก็3ไม้เท้ายังดีในเรื่องของกิจการการงานนะคะยังดีในเรื่องของหุ้นส่วนนะคะยังขายของดีอยู่นะคะยังมีออเดอร์เข้ามารัวๆนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์แล้วก็บางท่านก็อาจจะเจอคนรักเก่าก็ได้นะคะหรือเจอคนที่แบบว่าถูกใจอย่างกระทันหันก็ได้นะคะขึ้นไพ่ The Lover ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะตัวตนติดดาบนะคะในวันพรุ่งนี้น่าจะแกะดาบได้แล้วนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะถ้าเรากังวลเรื่องอะไรอยู่เราก็แกะดาบซะนะคะพี่น้องนะอย่าหาความทุกข์ใส่ตนเองค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข89นะคะแล้วก็36ค่ะ89 36ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะขึ้นไพ่ชัตริกนะคะตัวตนนะคะมีความรู้สึกว่าพยายามปรับให้เกิดการสมถะสมดุลในทุกเรื่องนะคะรู้จักวางแผน รู้จักที่จะจัดการนะคะในการใช้ชีวิตอย่างเป็นระบบระเบียบขึ้นให้เป็นตาชั่งในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์หน่อยอารมณ์อย่าเป็นเด็กๆนะคะพี่น้องคะและก็ใครที่ติดกับติดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ในวันพรุ่งนี้ก็จะพลิกปาฏิหาริย์จะเกิดแก้ไขปัญหาได้ทุกเรื่องค่ะพี่น้องค่ะรวมถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องค่ะนะยังไงแล้วพี่น้องวันจันทร์ถือว่าดวงเริ่มเปิดแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับเดือนนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่พี่น้องเคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข10นะคะแล้วก็14ค่ะ1014ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนะคะ น่าจะเดินทางบ่อยๆเลยช่วงนี้นะคะพี่น้องวันอังคารยังไม่มีแปลนด้วยนะไปแบบเร่งด่วนนะคะและก็ในวันพรุ่งนี้โชว์ในลักษณะของที่อยู่อาศัยบ้านช่องนะคะโชคดีแล้วกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะก็ถือว่าดีนะคะดวงเปิดเหมือนกันนะคะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีเทวดาปอแตรให้กับพี่น้องวันอังคารที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นคนดีนั่นเองหมดทุกข์นั่นเองค่ะและก็บางท่านนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพหน่อยค่ะแต่ว่าไพ่ The Death คู่กับ Judgment นั้นบางท่านก็อาจจะไปทำบุญให้ทานก็ได้นะคะบริจาคเลือดนะคะบริจาคโลงศพผ้าห่อศพนั้นถือว่าดีหรือบริจาคนะคะ พวกหยูกยานะคะถวายสังฆทานที่เป็นยาก็ได้นะเสริมในเรื่องของสุขภาพนะคะพี่น้องวันอังคารนะโชว์แบบนี้นะคะถ้าไปทำได้ก็จะดีค่ะพี่น้องค่ะนะแต่ยังไงแล้วก็ยังเตือนในเรื่องของสุขภาพอยู่นะคะพี่น้องดูแลตัวเองด้วยนะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นเลขที่บ้านของพี่น้องวันอังคารเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข4 4นะคะและก็โทษนะคะมีเลข4203ค่ะ4203ค่ะพี่น้องวัน อังคารขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นไงคะหัวห้อยหัวทิ่มเลยนะคะนี่เป็นไงนะคะ นะคะไม่สบายไหมโรคเก่ากำเริบหรือเปล่านะคะหรือปวดหัวกับบริวารหรือเปล่าพี่น้องค่ะขึ้นสามดาบอีกต่างหากนะคะสุขภาพระวังไขมันความดันนะโรคหัวใจกำเริบไมเกรนกำเริบและก็ระวังในส่วนของบริวารนี่บริวารเลยนะคะเครียดกลุ้มนะคะในที่ทำงานนะคะไม่สามัคคีกันนะภาระงานเยอะวุ่นส่วนไม่โอเคในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องคะติดดาบหมดเลยนะพี่น้องวันพุธกลางวันจ๋านะในวันพรุ่งนี้นั้นรู้สึกว่าจะติดดาบกังวลลังเลสงสัยยังไงแล้วนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะสัมมาอรหังไว้เลยค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะนิ่งอย่างเดียวนะคะปฏิบัติงานของตัวเองให้ดีนะคะสงบปากสงบคำค่ะพี่น้องค่ะแนะนำได้อย่างนี้นะภายในลักษณะแบบนี้นะคะนิ่งอย่างเดียวค่ะแล้วเราจะชนะนะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคไม่บอกดีกว่าค่ะบอกเลขหน้าไพ่เนาะ1 2 3 5 1 2 3 5ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนั้นดีเด่นในเรื่องงานแล้วค่ะเลื่อนเป็น step เลยนะคะนี่การงานกิจการขยับขยายไปในทางที่ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็มีความกังวลมีความเครียดนะคะไม่สบายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่น้องนะ นอนได้หลับนะคะพี่น้องไม่สบายนะคะถ้าไม่สบายพักผ่อนเลยค่ะนะคะนี่นะหรือไม่ก็เครียดเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งไพ่ชี้แนวทางมาบอกว่าไม่ต้องวิ่งแก้ไม่ต้องกลุ้มไม่ต้องเครียดนะคะพบทางออกทุกเรื่องนะคะปล่อยเงื่อนเวลาเป็นตัวเยียวยาบ้างนะคะและมันจะมีทางออกของมันเองนี่พลิกปาฏิหาริย์จะเกิดนะคะโชคดีนะคะมีโชคมีลาภก็มาโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องค่ะนะฉะนั้นแล้วใครที่กำลังเครียดอยู่นะ9ดาบนะ4ดาบนะ ในวันพรุ่งนี้ผ่านแล้วค่ะพี่น้องค่ะผ่านทุกเรื่องแล้วค่ะนะเอาอย่างนั้นกันค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข89นะคะและก็41 89 41ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันค่ะนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะทะเลาะกับใครหรือเปล่านะคะบ้านแตกบ้านแหกบ้านพังอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ้างไหมคะอย่าให้ผ่านไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะนี่วันพรุ่งนี้ดีค่ะอุดมสมบูรณ์โชคดีในเรื่องของอาหารการกินนะคะนี่ดีแล้วค่ะดีแล้วนะคะ แต่ฉลองความสำเร็จฉลองมงคลสมรสฉลองอะไรก็แล้วแต่นะเกี่ยวกับหุ้นส่วนนะคะก็ถือว่าดีดีนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะแต่ยังไงแล้วไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีตัวเองเป็นตัวเองได้เซ็งเป็ดเลยนะคะฉะนั้นแล้ว Tower ขึ้นคู่กับ4ถ้วยไม่ได้ดังใจนะคะในบริวารคนรักคนในครอบครัวหรือเพื่อนร่วมงานอันนี้พี่น้องต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักละค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะขึ้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะบริวารก็แล้วแต่ไม่ค่อยที่จะโอเคค่ะพี่น้องค่ะนะคะอันนี้ต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักละค่ะพี่น้องจ้ะโอเคเลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลข ที่บ้านของเราก็ได้ค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข16แล้วก็34 16 34ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ คอห้อยคอทิ่มคอตกคิดย้อนหลังคิดถึงความหลังปัญหาเก่าๆวิ่งกลับมาให้เราแก้ไขนะคะมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ มันสืบเนื่องยืดเยื้อ มีเกณฑ์ที่จะผันหลังกันสักระยะหนึ่งพี่น้องระมัดระวังเรื่องความรักความสัมพันธ์จริงๆด้วยค่ะเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะใช้วิธีการประนีประนอมใช้ความรักความเมตตานะยังเยียวยาได้อยู่นะใครที่มีความมีปัญหาเกี่ยวกับคู่รักคนรักนะคะพี่น้องขานะดูว่าจะเซ็งอยู่นะคะแล้วมีโอกาสที่จะผันหลังกันนะถ้าเรา ไม่ หันหน้าคุยกันนะคะพี่น้องคะส่วนเรื่องเงินดีนะคะเรื่องเงินดีนะคะคิดวิธีการหาเงินก็ทำได้เลยมีเงินกองอยู่ข้างหน้าจริงๆนะคะพี่น้องจ๋านะพี่น้องวันศุกร์นะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์อย่างเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้ส่วนเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่พี่น้องเคยได้รับโชคนะจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข5 8 9 7 5 8 9 7ค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะละละนะคะเที่ยวนะคะเดินทาง นะคะพักผ่อนนะหรือไม่ก็อยากที่จะออกเดินทางนั่นแหละพักผ่อนเรื่องเงินนะคะเดินทางมาหาละนะคะเรื่องเงินดีหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะการเงินลื่นไหลคล่องตัวขึ้นนะคะหาความรู้ใส่ตนเองมีความมั่นคงในหน้าที่การงานมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันเสาร์พี่น้องวันเสาร์คิดโครงการอะไรก็แล้วแต่อย่ามัวแต่คิดลงมือทำเลยค่ะพี่น้องค่ะนะเอาเรื่องที่เป็นไปได้สักเรื่องหนึ่งก่อนนะอย่าคิดหลายเรื่องนะคะเดี๋ยวเราจะจิตตกนะคะยังไงแล้วพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้โชคดีในทุกเรื่องละค่ะนะคะถ้าเป็นแบบนี้ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลข04แล้วก็57ค่ะ04 57ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เฮงๆรวยๆจ้าสวัสดีค่ะ